มีคำถามมาท้านะครับ ในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้ง 15 คน มีใครกันบ้างครับที่ยังโสดไม่มีคู่ ลองมาทายกันนะครับ ผมให้เวลา 3 วิในการคิดนะครับ 3 2 1 เฉลยเลยนะครับ ในบรรดาเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้ง 15 คนนะครับ จะมีเพียง 4 คนเท่านั้นครับที่ไม่มีคู่ครอง นั่นก็คือครับ คนที่ 1 มอริดาจากเบรฟครับ เจ้าหญิงผู้มุ่งมั่นในการรักษาเสรีภาพครับ แถมเธอนะครับยังต่อต้านการแต่งงานแบบคลุมถุงชนอีกด้วยครับ คนที่ 2 ครับ เอลซ่าจากฟรอเซนครับ ราชินีหิมะนะครับผู้ให้ความสำคัญกับอันนาน้องสาว และต้องการค้นหาตัวเองนะครับเพื่อควบคุมพลังพิเศษของเธอ คนที่ 3 ครับ โมนา สาวน้อยลูกหัวหน้าเผ่าแห่งเกาะโมโทนุยครับ ผู้ที่รักบ้านเกิดและชื่นชอบการผจญภัย และคนสุดท้ายครับ ลายา สาวนักรบแห่งอาณาจักรคูมันตาครับผู้มุ่งเน้นในการสร้างมิตรภาพ และต้องกอบกู้ดินแดนของเธอ เป็นยังไงกันบ้างครับทายกันถูกกี่คนบ้าง มาคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะครับ